คนงามบ่จําเป็นต้องจอยเสมอไปคนตุ้ยกับบ่านในหมายความว่าสิิงใด่เจ้าติงามเสมอไปทุกคนงามในแบบสบับของตัวเองย้อนกลับมาเรื่องเก่าก็คือทุกคนมีความเท่าเทียมกันประเด็นหนึ่งที่อยากจะลงกับเมนี่เนาะโดยเฉพาะเรื่องของมุมมองมุมมองในที่นี้หมายถึงว่าเกี่ยวกับสิ่งที่คนเบิ่งสิ่งที่คนว่าไงคือมุมมองของก้าเจ้าเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวเมนี่เองหรือว่าเกี่ยวกับอันเองของว่า lgbtq เนาะ การไปประกวดอีหอย่างสีนะมินนี่คิดคิดนะเด้ดเอดอันนี้เขาก็บ่าสามารถเป็นบังคับบางคิดของคนได้เนาะแต่ว่าเอินวาของฮองหลายกว่าเอินวายเดะคองให้เข้าใจกันหลายขึ้นเพราะว่าทุกคนมันก็เป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะคัน้าสิมาบรนทอนจิตใจเขาด้วยความทีขานดบอกพองเสื่อว่าบ่พองกับบอเมนเพราะว่าเกิดมามันก็เป็นอย่างซี่มันอาจจะไม่สําหรับบางคน แต่ขอยาจะให้เปิดใจยอมรับเพราะว่า l g b t i เฮาบเป็นเพศทีนังเกียบเป็นอย่างทีทำให้สังคมเป็นเพศทีเฮ็ดบ่ดีไส่ผาเอาว่า,างไงก็คือคนดีหรือคนบ่ดีอย่างทีนะมันเปดนกรรการทีและเพศขึ้นอยู่กับตัวบุคคลสั้นอยากจะให้เปิดใจและยอมรับกันหลายขึ้น ด้วยความที่ข้าเจ้ากันได้หัโอกาสที่หน่อยกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าขนาด้องเนะิ้มยังจำกัดเลยบรรยิงตายแต่นั้นอยากจะให้ทุกคนยอมรับในความเปิดข้าเจ้าถ้าซีว่าแล้วก็คือให้เข้าใจความหลากหลาย <N> <ใ>นดื้มและการยอมรับกันหลายขึ้นให้โอกาสกันหลายขึ้นเพราะว่า l g b t q ของเราเป็นคนทีค่อนข้างมีคุณภาพเพราะว่าอย่างข้าเจ้าจะมีความฟดตันในตัวเองจริงเพราะว่า ขาเจ้าบนมีโอกาสดิเดินข้าเจะาสิกด,ดันตัวเองให้ตัวเองเก่งหลายข้นเพื่ออย่างเพื่อโอกาสนั้นตื่ว่ามินนี่กัแตะก่อนนี้มีซื้อเสียงจากกันไปประกวดนาะมินนี่เนาะแล้วก็กลับมาแล้วฟรีเดดก็คือยังก็ลาวลาวลาวตัวนี้มินนี่คิดเองเลยบ่คิดเองคิดเองไอ้พวกบอนาตอนนั้นโบได้คิดอย่างเลยว่าสีแบบเป็นกระแสขนาดน,นี้นะก็คิดแต่ว่าเออคือมันก็อาจจะเป็นไวรัลติ๊กต็อกในหนึ่งติวอ,อย่างประมาณนี้นะ พอมาแล้วโอ้ oh g ก็บอได้ว่าเพียงแต่ทัวประเทศเราใดมันออกไปสู่ต่างประเทศตอนนั้นเนี่ยมันเวท Meet International Queen. ีมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนอืมก็คือมีหลายประเทศเข้าไปหว่วงแมนเป็นระดับสากลตอนนั้นชื่อเลยว่าประมาณสาวปลายประเทศที่เขารอบนักันแล้วก็มีนี่ได้รางวัลได้รางวัลน,นี่แมนรางวัลขาจะเอิ้นน่าส่ายยาน้องของมงกุฎส่ายยาน้องของมงกุฎแมนยากกว่าการได้มงกุฎนั่นก็คือการเป็นคนที ค่ะเจ้าค่ะจากที่มินนี่ไปประกวดลกลับมาลาวแน่นอนว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแน่นอนทั้งกระแสอีกอย่างหลายๆอย่างอาจจะเป็นกระแสลบก,กระแสการบูลลี่นะมันนะพอะเห็นเน้่หลายในในโลกออ,ออนไลน์ที่เขาจะคอมเมนต์เกี่ยวกับมินนี่นะเน้น<ม>ตามที่เบิรงคอมเมนต์ตอนนั้นเนาะเขา่าคือบู้ส่งคนงามก็นี่ไปประกวดเนี่สินะมันเป็นนี่อย่างที่แบบเจ้าพิมพ์มาเมนยูเจ้าอาจจะบร่คิดอย่างในเวลานะแต่ว่าคนที่เขอาอ่าน คนที่เขาเจาหับความรู้สึกนั้นมาเน่ะเขาเจ้ารู้สึกบ่ดีได้ที่แบบฮ็ดใ้รู้สึกดาวเหงเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าคือว่าทรงคนงามไปอยาก้ว่าคนงามในแบบสแตนดาร์ดของเราเป็นตัวไดเพราะว่าบิวตี้สแตนดาร์ดของเราคนมันบ่คือกันทุกคนว่าตัวเองรอทุกคน่าตัวเองงามมันบอกไอท็อปก็มาตัวเองรอมันบอกอวิน,นี้ก็เบิ่งตวเองงนะั่นคือบิวตี้สแตนดาร์ดของ่ละคน ส่งเจ้าควาสามารถมาจะพู้นิงงามหรือพูนังามทุกคนมีความงามในแบบสบายของตัวเองแม้แต่คนที่บุรีเองเจ้ควางามในแบบของเจ้ากระแสม,มันี่ผ่านไปเนะาะแลวก็สังคมเราปัจจุบันนี้คิดเห็นกับเรื่องนี้เป็นยนงไงมันดีขึ้นได้มันในไทยอยู่ในสีวิตและสังคมง่ายขึ้นและการมีคนยอมหาตายขึ้นให้เทศไทยห,หลายๆคนเปิดกว้างในเรื่องของบิวตี้สแตนดาร์ด ประเด็นสุดท้ายอยากให้วินนี่ได้ว่าถึงการที่จะไปประกวดเวทียังก่อตอนนี้เป็นเวทีหากเกิดขึ้นมาหรือยังไงกะคือเวทีต้องไหวซื้อบาเวทีมิดอีวอลิตี้เบอร์ถ้าแปลง,ง่ายๆก็คือแรงแรงครอบเเทียมอย,อยู่ประเทศอยู่ประเทศอินโดนีเซียเซอปีนี้จัดเป็นปีที่สองซึ่งวินนี่กะอยากปัอยากแสดงความเราเทียมพอมินนี่ต่อสู้ถุกมือนี่บวเป็นย่งนังไนงะ ย้อนเพื่อ LGBTQ และคนทีบริหารโอกาสพอมินีหลายๆายคนทางว็จกมินีเขาจะประสิกว่ามินีเป็นคนที่หักเด็กน้อยมักเด็กน้อยอยากจะหาเตียงจกหาโอกาสให้กับเด็กน้อยน้่นใหม่โดยเฉพาะเด็กน้อยที่เป็น LGBTQ เขาจะเอาบัวคอยด้หับโอกาสขอบใจผู้สนับสนุนรายการบริษัทตัตตงเจริญกรุป๊ปทานซักไซแสงอรุณ จูนิเทลให้ชีวิตท,ที่สดใส